เปิดพิกัดบาร์ลับพร้อมเครื่องดื่มสุด create บาร์เทนเดอร์มืออาชีพพร้อมมีดีเจมา mix เพลงให้ฟังอีก ชั้นล่างเป็นร้าน Izakaya พร้อมจิบเครื่องดื่มชิลๆ วันนี้ต้องพามาชู้สที่ร้านมาอิ Japan Restaurant ร้านก็ตั้งอยู่หลังอีออนมอลล์ศรีราชา เป็นร้านโปรดร้านประจำหรือเรียกได้ว่าเป็นร้านรับแขกของพี่สาวเราเลย วันนี้นางพาเรามาเลี้ยงแถมยังจองห้อง private ที่อีก ห้องนี้กว้างสะอาดสะอ้านแอร์เย็นฉ่ำไหนๆวันนี้ก็มีเจ้ามือแล้วก็ขอจัดเต็มเลยละกันงั้นกับแกล้มจานแรกขอเปิดเป็นซาซิมิก่อน ในเซ็ตก็จะมีกระพงขาวแซลมอนมากุโระหมึกทาโกะแล้วก็ปูอัดกินไปคำแรกก็รู้เลยว่าวัตถุดิบเขาดีมาก ต่อไปเป็นยำทูน่าที่เขาให้กินคู่กับวาซาบิ รสชาติยำคือสดชื่นเป็นจานประจำของพี่ดักเลย ส่วนอันนี้เป็นคานิมิโซะที่ top ด้วยไข่กุ้งและไข่นกกระทา เสิร์ฟมาในเตาย่างร้อนๆก่อนกินคนทุกอย่างให้เข้ากันก่อนนะ รสชาติคือดีเลยมันปูนี่อบอวลไปทั่วทั้งปาก ข้าวห่อสาหร่ายมากุโระก็คือเลิศส่วนอันนี้เราจำชื่อไม่ได้เป็นน้องไก่มาในซอสขาวๆ อร่อยเนื้อไก่คือจุยซี่มาก ไข่ม้วนมาอีกก็ดีชิ้นใหญ่เต็มปากเต็มคำน้องสลัดจานนี้ก็ top มาด้วยไข่ออนเซนน้ำราดคือดีกินกับไข่คือละมุนมาก พี่สาวสั่งอันนี้มาคืองงนะว่าอยู่ในร้านอาหารญี่ปุ่นได้ยังไง เป็นผัดเต้าหู้เสฉวนแบบจีนแต่ใดๆรสชาติคือดีและเข้มข้นมาก ข้าวหน้าแซลมอนอีกุระก็ฟินไม่ไหว เขาจัดเต็มทั้งเนื้อปลาและไข่ปลากำลังนั่งจิบนั่งกินกันเพลินๆพนักงานก็เดินมาบอกว่าที่นี่มีบาร์ลับด้วยนะคะไอเราจะพลาดได้ไงก็ขอขึ้นมาดูหน่อย เปิดม่านเข้ามาก็เจอเลยคุณดีเจเซ็กซี่แสนสวยกำลัง mix เพลงสนุกๆให้เราฟังกัน พอเห็นเมนูเท่านั้นแหละคือจึ้งเลย มันมีอยู่เมนูหนึ่งชื่อว่าอัมพวา พี่นัทอยากรู้ก็เลยสั่งมาเลยอีกหนึ่งแก้ว ชื่อว่าไทยแล้วพี่บาร์เทนเดอร์ยังใส่มะกรูดตะไคร้พริกเข้าไปอีก แก้วนี้พี่นัทเขาไม่ได้กินเองนะสั่งให้พี่แนน นางบอกจิบครั้งแรกเหมือนต้มยำจิบไปสักพักเหมือนต้มข่าไก่ ของพี่นัทเป็นพิสตาชิโอมาตินี่ เป็นมาตินี่ที่หอมละมุนนัวลิ้น นางนี่ติดใจแก้วนี้เลย ส่วนนี้เป็นของพี่นัทไซโคโลเพิร์ล แก้วนี้พิเศษหน่อยมีการลมควันและเป่า bubble เข้าไปด้วย น้องคือน่ารักไม่ไหวไม่อยากกินเลย ก่อนกินแก้วนี้เขาจะให้เราร่ายมนต์ก่อนนะ เสร็จแล้วเขาจะเอาแก้วนี้ไปเพิ่มความหอมด้วยผิวส้ม burn ไฟ รสชาติคือกินง่ายหวานๆเปรี้ยวๆเห็นน่ารักแบบนี้แต่หนักอยู่นะ แต่ใครคิดไม่ออกว่าจะดื่มอะไรก็ทอยลูกเต๋าเหมือนเราเลย เป็นการสุ่ม mix ส่วนผสมต่างๆในแก้ว พี่บาร์เทนเดอร์เขาก็จะรับลูกเต๋าของเราไปทำเครื่องดื่มให้ เป็นการ mix พิเศษสำหรับแก้วเราแก้วเดียวเลย ไม่รู้ว่าเราโชคดีหรือเป็นที่ฝีมือของพี่เขา รสชาติคือดีละมุนไปหมดแต่แอบซ่อนความแรงไว้ด้วย และวันที่เรามาเป็นการเปิดบาร์วันแรก เขาก็มีเมนู special สำหรับแขกวันนี้ด้วยนะ ดูจากแก้วที่พี่เขาทำแล้วก็ special จริงๆแหละ ใครที่กำลังมองหาบาร์ลับสุดชิลที่ไม่วุ่นวาย หรือร้าน Izakaya อาหารอร่อยนั่งจิบเครื่องดื่มเย็นๆ ก็ตามเรามาได้เลยที่ร้าน MAI Japan Restaurant เขาหยุดแค่วันจันทร์เปิดสี่โมงเย็นถึงห้าทุ่มรีบตามมาลองกันนะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์แท็กเพื่อนและมากันเลย